What would you...
I like to buy strawberry.
Okay, good. Okay, guys. Can you look at the price? ten baht. Okay, can you pay me?
I like pumpkin.
Pumpkin. Okay, look at the... Okay, guys, look at your shopping list.
I like to buy popcorn.
Good. Okay, guys, shopping list. Open your shopping list. Where? Guys. Hey, guys, shopping list. Give me your shopping list, guys.
I like to buy
Okay, guys.
To buy strawberry.
Strawberry. Guys, look at your shopping list. Okay, strawberry fruit. Okay.
I like to buy candy.
Candy is good, please. Okay.
I like to buy coffee.
Coffee. What about asparagus, guys? Guys, girls, girls, you need to buy asparagus. Guys, you need to buy asparagus. Asparagus, girls. Asparagus, girls, asparagus. Shopping, shopping basket, please. Excellent. Thank you, guys. All right. Now let's start, guys. Okay. Guys, you quiet. Quiet. Okay. Sit like this. Okay, guys. Look at, okay, who's the first one? Look, all right. You guys, you going first. Okay, please stand up. Take your shopping list. Take your money, shopping list. Okay, take your money, shopping list. Okay, guys, shopping list, shopping list, shopping list. Okay, money. Okay. Okay, guys. Okay, guys, please stay here. Okay, okay. Yes, I'd like to buy. Okay, guys, firstly, we say, just like that. No. Okay, okay. Yes, shopping list. Okay, guys, look. Okay, next one. Two, okay, toothpaste, toothpaste. Toothpaste, guys, toothpaste. Toothpaste, toothpaste. Guys, toothpaste down, down. Toothpaste, guys, toothpaste.
ฟังสิคะ
Okay. Banana, next one, banana, two bananas. Bananas.
พูดด้วยบอก teacher
Very good. How much is it? How much? twenty-five, two, fifty.
ตายมันเสียตาย
แล้วให้ติ๊กด้วยนะ ติ๊กด้วยว่าหนูเขียนโค้ดถูกผ่านหรือไม่ผ่านลูกเห็นไหม เออ เราก็ต้องผ่านอยู่แล้วเนาะ
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ยาวไป ไม่เหมือนกันนะ
ติ๊กด้วยว่าผ่าน
ยาวไปสำหรับ
กลุ่มเราทำผ่านนะ
เขียนไม่ต้องเขียนขอบก็ได้ เขียนยังไง
เริ่มงงแล้วเริ่มงง
เขียนแบบ ลานเรา
ใครมองที่จอตัวเองไม่เห็นน่ะดูที่จอครูได้นะ นี่ดูจอครูก็ได้
เฮ้ยเราเขียนอะไรนี่เลย โง่ตั้งนาน
เขียนไปเลยไม่ต้องวาดรูปเขียนไปเลยเป็นบรรทัดไปเลย
ไม่เป็น
ใครใครดูจอตัวเองไม่เจอหลุดไปดูจอครูได้เลย แนนไม่ต้องวาดกรอบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วาดกรอบเขียนเลย
ติ๊กด้วยนะผ่านไหมวันนี้ติ๊กด้วยเออครูเราผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ผ่านผ่านวันนี้ผ่าน
แล้ว
อู้มันทำทุกอย่างเลย โอเคใครใครเขียนอย่างเดียวกันนะ
ไทยเขียน
เขียนเขียนเป็นบรรทัดไปเลยลูก ติ๊กติ๊กด้วยว่าผ่านไหม
ไม่ผ่าน
วันนี้เราผ่านไม่ผ่านเลยนะ
โอเค
อ่ะใครยังไม่ได้แก้วตรงนี้ยังไม่ได้แก้วเลย อ่ะ ต่อไปเอามากอดอกก่อนยังไม่ได้ให้ทำอะไรกับแก้วอ่ะ ต่อไป ให้มังกรอ่ะมังกรลุกมา มังกรคนอื่นมือกอดอกอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวมังกรจะแจก ยังไม่ต้องเขียนอะไรนะคะจะแจกปากกาสีดำกับสีน้ำเงินให้เพื่อนคนละสองใช้ตัวนี้เราไม่ต้องเอาดินสอขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวให้มังกรเดินแจกเป็นแถวนี้ก่อนตอนนี้เรายังไม่เริ่มทำอะไรนะคุณครูขอแจกอุปกรณ์ให้ครบก่อนอ่ะ เดี๋ยวนะขอแจกอุปกรณ์ให้ครบก่อน อุปกรณ์ใครได้แล้ววางไว้บนโต๊ะ ยังไม่ต้องทำอะไรมือกอดอก ขอแจกอุปกรณ์ให้เสร็จก่อน อ่ะขอแจกอุปกรณ์ให้เสร็จก่อนนี่ได้แล้วได้แล้วอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวอันนี้คุณครูจัดอุปกรณ์ให้ครบก่อน ตอนนี้แก้วไม่เล่นไม่ต้องซ้อนกันวางไว้บนโต๊ะดีๆไม่งั้นตกแล้วมีเสียงก็จะไม่เรียบร้อย
สาม เอาสามไปเลยสามคูณ อ่าสี่หกสี่ยี่สิบสี่เก่งมากตบมือให้หนูดีด้วยโอเค กลับไปอันนี้ได้หนึ่งวิธีแล้วใช่ไหมคะอ่ะต่อไปอีกวิธีหนึ่ง จับหูคนไหนที่คือไหนอยากตอบจับหูหือวิเอามือลงก่อนสิคะลูกขา เอามือจับหูนับหนึ่งนับสองนับ ยังไม่สามค่ะ นับ สาม นี่โอลีนใช่ไหมชื่อ อะไร
สองคูณสาม
แตกต่างไหม แตกต่างเก่งมาก
ปิดไฟไฟลูกปิดไฟ
อ่ะเลเวลที่เจ็ด เมื่อกี้เราได้อะไรบ้างนะคุณครูก็ลืมจดเลย มีสองคูณ สอง
เฮ้ย ตามเราไป โอ้ รู้แล้ว
แตกต่างไหมเมื่อกี้ อันนี้วิธีเดิมของหนูดีหรือเปล่า
ใช่
มีแตกต่างตรงนี้ไหมลูกโอเคเก่งมากคิดได้เหมือนกับเพื่อน มีแตกต่างไหมมะอยู่ขออ้าวครูขอให้วิทย์แก้ตัวอีกข้อหนึ่งอาวิทย์มาแก้ตัวลูก เฮ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดลูก อ่าวิทย์แก้ตัวลูกวิทย์แก้ตัว มีอะไร อ่า สาอ่ะ
มันวิธีเดิม
วิธีเดิมไหม
นี่วิธีเดิม
อะไร หู นับหนึ่งนับสองนับห้า นับ สาม ครูมองเห็นเกงไก่เอ้ยไม่ใช่เกงไก่อะไรนะ ชิริวอ่ะชิริวก่อนเลย ขอโทษคุณครูจำชื่อผิดอ้าวอ้าว อ้าวอะไรดีนะ อะไรดีนะอะไรดีนะ เอ้ยอะไรดี เย้ ครูอยากให้กับธนาดูสิเอ้ยณเดชน์ครูอยากให้ณเดชน์ออกมา อ่าณเดชน์ออกมาลูกณเดชน์คิดได้ไหมลูกณเดชน์สู้ๆณเดชน์สู้ๆได้ไหมอ่าห้า
อ่ามามาผสมกัน อ่า คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง เปย เปย ปัวเอยเปย ปัวเอยเปย อ่ากลุ่มไหนเสร็จก่อนยกมือเลย ปัว เอยเปยอ่ะกลุ่มนั้นเสร็จหรือยัง
เอาเราจะให้ทำอะไร กลัวอะไรไป ได้ผู้ชนะแล้วเสียสละได้หนึ่งคะแนน ต่อไป ยังไม่ถูก กลัวอายไป ยังไม่ถูก กลัวอายไป ตัวถูกตัวถูกค่ะหนึ่งตัว อ่า กลุ่มนี้เสร็จก่อน ใครยังไม่เสร็จบอกว่ายังไม่เสร็จ กลุ่มนี้เรียกก่อน
อ่ะเด็กๆเอาฝาขวดมาเลยค่ะ อ่ะ เอาฝาขวดวาดวงกลม ลงในแผ่น สติกเกอร์สีขาวค่ะลูกสองวงอันนี้คุณครูจะวาดเป็นตัวอย่างอ่ะ วาด วาดทุกแผ่นเลยสี่แผ่นเลยอ่ะวาดไป เปิดได้ได้ไหม มีใครเปิดเมจิกไม่ได้ไหมอ่ะ อ่ะวาดไปเลยเอาหมึกดำวาดวงกลมไปเลยสี่เอาฝาขวดทาบอะค่ะ ทาบแล้วก็วาดวงกลมไปเลยแผ่นละสองวง
คือมันมีสี่แผ่นก็ต้องวาดให้
ใช่มันก็จะได้แปดใช่ไหมคะ อ่า
แล้วทำไมก็ได้มันครบสองวง
อ่าวาดไปเลย
ดำหมดเลยนะ
ดำหมดเลย
แต่ว่า
ฮะ อ๋อไม่รู้ เป็นตั้งแต่เข้าแถวอ่ะ อุดไว้ไป อ่ะ เด็กๆใครวาดเสร็จแล้ว หยิบสี เหลืองกับสีดำขึ้นมาใครไม่มีไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวค่อยยืมเพื่อนอ่ะ ใครเสร็จแล้วหยิบสีเหลืองและก็สีดำขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะตัวเองสองสีเท่านั้นค่อยยืมเพื่อนได้อ่ะ อ่ะเสร็จหรือยังเรียบร้อยหรือยัง อ่ะมีใครยังไม่เสร็จไหม อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะก็ไปเพิ่มอ่ะ อ่ะโอเคมีใครยังไม่เสร็จอีก ไหมอ่ะ อ่ะ
โอเคได้แบบนี้ได้เก่งมาก อืม ลืมว่าตัวเองใช้ใหม่ตีนได้ไหมคะ ตีนได้กี่ข้อไหนเดินมาหาคุณครูดูซิตีนได้กี่ข้อคะ โอเคเก่งมาก ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้นอนนี่เหรอลูก อีกสามข้อสู้ๆค่ะสู้ๆอีกสามข้อสู้ๆเก่งมากค่ะ อ่ะเร็วเร็ว โอ้เก่งจังเลย แล้วเหลือให้เวลาอีกสามนาที ให้เสร็จแล้วเก่งมาก เดี๋ยวนะ ยังยังไม่ต้องส่งยังไม่ต้องส่ง โอ้ โห เจ็ด
แฟนหายไปไหนครับ อ่ะแล้วคุณครูไม่ได้ให้เหรอ ตอนไหน ไก่ยี่สิบเก้า
Okay, okay, thank you, thank you, guys. Thank you. Bye bye, guys. Bye bye. Hello, guys. Hello. Hello. Ah, hey, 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 don't touch, don't touch. Shopping list, shopping list. This one is corn. Let's say I'd like to buy corn. Oh, twenty-five. Corn. Okay. twenty-five baht.
One, two, three, four.
Okay, in your shop.
One, two, three, four.
Okay. Yes.
Two here, two.
Okay.
Two.
Fifty.
Two. Fruit.
No, no, no. It's last one, last one. Okay. In your shopping bag, it's four.
Number two.
Yes, put it here.